กองทัพบกเพื่อประชาชนวันเข้าพรรษา สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ
อรุณสวัสดิ์ค่ะ
อรุณสวัสดิ์ครับ
พบกับรายการกองทัพบกเพื่อประชาชนเช้าวันศุกร์ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดิฉันวรรณภาสมัครสมานค่ะ
และผมสุธีสุขสากลพร้อมด้วยทีมงานครับคุณดวงกมลเทวพิทักษ์คุณบุญส่งบุญประเสริฐรายงานตัวกับคุณผู้ฟังนะครับที่ติดตามรับฟังผ่านคลื่นวิทยุกระจายเสียงกองทัพบกทั่วประเทศทั้งภาค เอ เอ็ม และ เอฟ เอ็ม นะครับ ในวันนี้นะครับเป็นวันเข้าพรรษา
ค่ะ
นะครับเป็นวันที่ชาวพุทธทั่วไทยคงจะได้เดินทางไปทำบุญกันตั้งแต่เช้านะครับไปถวายกำลังใจพระคุณเจ้ามีข้อมูลข่าวสารออกมามากมายเหลือเกินบอกว่าทุกวันนี้มีแต่ข่าวด้านลบ
ค่ะ อืมค่ะ
จริงๆแล้วข่าวด้านบวกก็มีเยอะนะ
ใช่แล้วค่ะ
นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำบุญของชาวพุทธทั่วไทยสองวันนี้ตั้งแต่เมื่อวานวันอาสาฬหบูชาแล้วก็วันนี้วันเข้าพรรษา ทุกๆปีวันเข้าพรรษาจะเป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจะเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือว่าวัด
พระแก้วค่ะ
ในพระบรมมหาราชวังนั่นเองเพื่อทรงประกอบพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในโอกาสทั้งวันอาสาฬหบูชาและก็วันเข้าพรรษาโดยเฉพาะในวันนี้เนี่ยนะครับก็จะมีช่วงเวลาในการเปลี่ยนเครื่องทรง
ค่ะ
จากฤดูร้อน
ค่ะ
มาเป็นฤดูฝนนะครับถวายแด่พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรหรือว่าพระแก้วมรกตวันนี้นั่นเองนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเป็นพุทธมามกะเรียกว่าทรงเป็นองค์พุทธศาสนูปถัมภก
ฤดูฝน ค่ะ
เป็นต้นแบบให้แก่ปวงพระสงฆ์นิกรชาวไทยตลอดมาครับ
ค่ะ ซึ่งพระองค์สืบทอดประเพณีทางพระพุทธศาสนา โดยเสด็จพระราชดำเนินไปในพระราชพิธีบำเพ็ญพระราชกุศล เนื่องในวันสำคัญทางศาสนา เคารพยึดมั่นในพระรัตนตรัย พรั่งพร้อมด้วยพระปัญญาอันสามารถเข้าพระราชหฤทัยในพระสัจธรรม เพื่อน้อมนำไปปฏิบัติโดยตั้งอยู่ในธรรม และทรงดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่พระสงฆ์นิกรชาวไทย รวมถึงการที่พระองค์ทรงเป็นพุทธมารวมถึงการที่พระองค์ทรงเป็นพุทธศาสนูปถัมภก ทรงอุปถัมภ์ค้ำชูจรรโลงพระพุทธศาสนา และทรงอุปถัมภ์ส่งเสริมทุกศาสนาในประเทศไทยของเราค่ะ
ดังความรู้สึกของพระสงฆ์นิกรที่มีต่อพระองค์และสถาบันพระมหากษัตริย์
ค่ะ
พระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์นะครับที่มีพระมหากรุณาธิคุณต่อปวงชนชาวไทยในช่วงนี้พบกับช่วงจดหมายจากทั่วล่าถึงพระราชาผู้ทรงธรรมครับ
จดหมายจากทั่วหล้าถึงพระราชาผู้ทรงธรรม
น่าชื่นใจครับคุณนวลนภา
ค่ะ
มีแฟนรายการของเราซึ่งอยู่นู่นประเทศกรีซ อยู่ต่างประเทศ
ค่ะ ค่ะ
เขาบอกว่าเห็นผ่านผ่านทางออนไลน์นะครับบอกว่ามีกิจกรรมในช่วงจดหมายจากทั่วล่าถึงพระราชาผู้ทรงธรรมก็เขียนจดหมายมาแล้วส่งมาจากประเทศกรีซเลยนะครับส่งมาที่ตู้ปนหนึ่งเก้าสามปทจราชดำเนินกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองศูนย์ศูนย์เนี่ยนะครับอ่ะคุณเพ็ญนภาบูรากิสครับ
ค่ะ ค่ะ
นะครับเป็นชาวไทยเขาบอกว่าเป็นคนจังหวัดตากนะครับแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศไทยก่อนที่จะย้ายไปอยู่ที่ประเทศกรีซเนี่ยนะครับก็ทำงานแล้วก็แต่งงานอยู่ที่กรีซในยี่สิบกว่าปีแล้ว
ค่ะ
นะครับสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณบอกเล่าบอกว่ายังมีภาพบรรยากาศที่ยังจำฝังใจสมัยเด็กๆนะครับ ยังจำอยู่ในหัวสมองจนถึงทุกวันนี้ ภาพคือมีโอกาสได้เฝ้ารับเสด็จ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ
ตั้งแต่สมัยที่เป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารนะครับ
ค่ะ
ยืนอยู่ท้ายแถวแล้วก็หนูเห็นมีคนเดินมา สามสี่ คนแต่ในความรู้สึกตอนนั้น มีผู้ชายคนหนึ่งท่านดูมีบารมีและในความรู้สึกของเด็กหญิงคนนั้นถ้ามีใครจะมาทำร้ายพระองค์เนี่ยพร้อมที่จะเข้าไปขวางยอมตายแทนเลยเนี่ยจำได้ท่านงามไม่เหมือนคนธรรมดาพอหนูโตมาได้ฟังข่าวทางวิทยุก็รู้ว่าพระองค์คือพระบรมโอรสาธิราช
ค่ะ
นี่คือจากเด็กน้อยคนหนึ่งคนนั้นแล้วก็ปิดท้ายของจดหมายนี่บอกว่า หนูรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์สวดมนต์นั่งสมาธิมาหลายสิบปีได้แผ่บุญให้พระมหากษัตริย์บรรพบุรุษมาโดยตลอดให้ที่ให้คนไทยให้ดิฉันได้ภาคภูมิใจเราเป็นคนไทยมีประเทศอยู่มีแผ่นดินอยู่เมืองไทยเราไม่ได้เป็นเมืองขึ้นของใครเมืองไทยเป็นเอกราช หนูสำนึกในบุญคุณมาตลอดค่ะ
ค่ะ
เนี่ย
ก็ถือว่าเป็นความทรงจำวัยเด็กนะคะ ปัจจุบันเนี่ยค่ะ
ครับ
ผู้เขียนคุณเพ็ญนภาก็อายุ หกสิบสาม ปีแล้วใช่ไหมคะคุณสุธี
ใช่ครับ เนี่ยน้ำตาไหลด้วยความปลื้มปีติ สุดท้ายขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายช่วยคุ้มครองประเทศไทยขอให้จงเจริญอยู่เย็นเป็นสุขกันทุกๆคนอันนี้ฝากถึงคนไทยด้วย
ค่ะ
ครับ
ต้องบอกว่าตัวหนังสือสวยงามมากๆเลยค่ะคุณสุธี
สวยมากเลยนะครับ ขอบคุณนะฮะ
ค่ะ เขียนไปด้วยน้ำตาไหลไปด้วย เพราะว่า เอ่อ ต้องใส่แว่นเป็นต้อกระจกที่ตาด้วยค่ะ
ใช่ครับบอกว่าตาฝ้าฟาง
อ๋อค่ะ
นะครับแต่ว่าเขียนสวยแสดงว่าตั้งใจบรรจงจริงๆ
ใช่แล้วค่ะ อีกฉบับหนึ่งค่ะคุณสุธีส่งมาจากอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ จากคุณนิติช่างเกตนะคะ ก็เขียนมาน้อมถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เขียนหัวใจมาหลายดวงเลยค่ะ
ครับ
และเขียนว่าทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญค่ะ
ครับวันนี้วันเข้าพรรษามีรายงานพิเศษจากคุณณัฐจันทรังสีจะรับฟังครับ สวัสดีครับพี่สังคมพี่บัวลอยพี่สวัสดิ์ชาดาครับสวัสดีครับ บันทึกเทปเพื่อออกอากาศในวันศุกร์ที่สิบเอ็ดกรกฎาคมนี้วันเข้าพรรษาครับ นี่วันนี้เอาจดหมายจากคุณเพ็ญนภาประเทศกรีซมาอ่านในรายการด้วยนะครับ แฟนๆที่อยู่จังหวัดตากนะหมู่สองตำบลเกาะตะเภาอำเภอบ้านตากจังหวัดตาก ติดตามรับฟังอายุประมาณ เจ็ดถึงสิบ ขวบเองนะ
ใช่ตอนนั้นค่ะ
นะครับ ก็คือย้อนกลับไปเมื่อห้าสิบสามปีห้าสิบห้าปีที่แล้วนะนะ ตั้งแต่ยังเด็กๆ สุดยอดเลยจบป เจ็ด
ค่ะ
เป็นต้อกระจกนะ
ค่ะ
อืม ก็จะบินกลับไทยหมอนัดลอกตาต้อกระจก
เขาบินมากลับไทยทุกปีนะคะไม่อยู่ทีละสองสามเดือน
อืมใช่ใช่ใช่ คริสป เจ็ดเขียนได้ขนาดนี้ก็เก่งนะ
ใช่ใช่
ใช่ไหม
ในละกัน <chuckles>
คนทุกวันนี้จบม หกยังเขียนไม่ได้อย่างนี้เลย มหาลัยก็
สวย นี่ตัวหนังสือสวยมากหนูยอมรับเลย
มหาลัยจะเขียนอย่างนี้ก็ยาก คุณยายเจแปนจ้าสวัสดีครับคุณยายเจแปนพี่สวัสดิ์ชาดาขอบคุณนะฮะ น้องแปมไปสุรินทร์วันไหนนะ
ไปวันนี้ค่ะเนี่ยนะคะเดี๋ยว
จะไปแล้วเหรอ
จะไปแล้วค่ะ <laughs>
โอ้ <laughs> โชคใดมีชีนะ
โชคดีมีชัยโชคชัยมีวัว
อืมสุดยอดมากค่ะขอบคุณครับพี่สวัสดิ์ครับ ตอนนี้เหลือทั้งหมดทั้งมวลเท่าไหร่สิบ สิบสอง
สิบสอง
ขอบคุณคุณณัฐจันทรังสีครับ ในปีนี้ รัฐบาลโดยกระทรวงวัฒนธรรมและกรมการศาสนาก็จัดงานส่งเสริมพระพุทธศาสนาเนื่องในเทศกาล วันอาสาฬหบูชาและเข้าพรรษานะครับทั้งในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ค่ะ
และปริมณฑลรวมไปถึงต่างจังหวัดนะครับสำนักงานพระพุทธศาสนาเชิญชวนร่วมกิจกรรมนะครับวันอาสาฬหบูชาและเข้าพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่พุทธมณฑลอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมนะครับก็หลายท่านก็คงจะได้ไปร่วมกิจกรรมเมื่อคืนนี้นะครับมีพิธีเวียนเทียนแล้วก็ฟังธรรมในช่วงค่ำด้วยนะครับแล้วก็ร่วมปฏิบัติธรรมวิถีธรรมวิถีพุทธณอาคารปฏิบัติธรรมโพธิญาณโพธิญาณมหาวิชาลัยครับ
ค่ะ ค่ะหลายๆจังหวัดก็ยังคงจัดงานใหญ่โตค่ะคุณสุธี
ครับ
โดยเฉพาะงานแห่เทียนเข้าพรรษานี่เลยค่ะต้องที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ครับ
เรียกว่าเป็นประเพณีที่ยิ่งใหญ่เก่าแก่ที่สุดจังหวัดหนึ่งของประเทศเลยเปิดให้ชมเทียนพรรษาทั้งกลางวันกลางคืนค่ะโดยเฉพาะกลางคืนเนี่ยก็มีการแสดงแสงสีเสียงให้ได้ชมด้วยก็ขบวนเทียนพรรษาอยู่ที่บริเวณวัดหน้าวัดศรีอุบลรัตนารามแล้วก็หน้าลานขวัญเมืองหรือที่หน้าศาลากลางเก่านั่นเองค่ะ
จากอีสานลงมาสู่ภาคกลางครับแน่นอนจังหวัดแรกที่ต้องแนะนำเพราะว่าโด่งดังมากในฐานะเป็นหนึ่งเดียวในโลกที่มีการตักบาตรในเทศกาลเข้าพรรษาด้วยดอกเข้าพรรษานั่นก็คือจังหวัดสระบุรีครับที่วัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหารอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีมีพิธีแห่แหนขบวนเทียนร่วม
ค่ะ
ขบวนแห่รถบุพชาติโอ้โหสวยงามนะครับทุกๆปีก็จะเห็นบรรยากาศที่นั่นกันนะครับ
ค่ะ ค่ะขอแนะนำทางด้านภาคใต้ค่ะคุณสุธีที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยเขามีการจัดงานเข้าพรรษาอยู่ที่วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารและสวนพุทธภูมิสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์แปดสิบสี่หรือว่าทุ่งท่าลาดอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชวันนี้ก็มีพิธีอย่างใหญ่โตเลยค่ะ
ครับ ครับช่วงเข้าพรรษานี่ก็น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดีๆคือพระสงฆ์ท่านอธิษฐานเข้าพรรษา
ค่ะ
อธิษฐานก็แปลว่าตั้งใจ
ค่ะ
นะฮะในการที่จะไม่ไปค้างอ้างแรมอยู่ที่อื่นอยู่ในอาวาสนั้นๆอยู่ในวัดนั้นๆแต่สำหรับชาวพุทธต้องอธิษฐานคือตั้งใจเหมือนกัน
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะรณรงค์ในเรื่องของการงดเหล้าเข้าพรรษา
ค่ะ ค่ะ
รวมไปถึงอบายมุขทุกชนิดตลอดทั้งพรรษานี้ร่วมกิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนาที่วัดใกล้บ้านบางคนก็บอกว่าเออเกิดมายังไม่เคยบวชพระขอบวชสักหนึ่งพรรษา
ค่ะ นี่
นะครับกองทัพบกเราก็ส่งเสริมสนับสนุนนะ
<laughs> ใช่แล้วค่ะ
กำลังพลลาอุปสมบทให้โอกาสเลยไม่ถือว่าเป็นวันลา
ค่ะ
นะครับนี่ก็ส่วนของกองทัพบกทุกหน่วยก็มีกำลังพลจิตอาสาประชาชนร่วมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์จิตอาสาปรับปรุงภูมิทัศน์วัดวาอารามต่างๆน้อมนำหลักธรรมคำสอนในพระพุทธศาสนาขัดเกลาจิตใจให้เป็นคนดีทำหน้าที่เพื่อสังคมสืบต่อไปครับ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีเรื่องของการส่งเสริมพระพุทธศาสนานะครับจากสถาบันพระมหากษัตริย์ไปถึงภาคประชาชนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี จะเสด็จเป็นองค์ประธานนะครับในงานปูทางสู่การตื่นรู้ธรรมนาวาวังภาคประชาชนรุ่นที่สี่เพื่อพระราชทานธรรมะอันล้ำค่าสู่วิถีแห่งการรู้แจ้งและพ้นทุกข์เชิญประชาชนร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางแห่งการตื่นรู้วันอาทิตย์ที่สิบสามกรกฎาคมนี้ที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติจังหวัดเชียงใหม่เพื่อเรียนรู้หลักธรรมปฏิบัติอย่างเป็นขั้นเป็นตอนรับฟังธรรมบรรยายจากพระวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒินำโดยพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชญาณวัชรชิโนภาสหรือพระอาจารย์ต้นจะบรรยายในหัวข้อธรรมแท้ตื่นรู้แก้ทุกข์ได้จริงครับ
ค่ะ ค่ะนอกจากนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดพิมพ์หนังสือธรรมะอันทรงคุณค่าพระราชทานเป็นธรรมทานค่ะโดยมุ่งให้เกิดประโยชน์พึงที่จะได้รับจากพระพุทธศาสนาผ่านหลักการปฏิบัติอย่างถูกต้องตามพุทธบัญญัติเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาค่ะ
ครับโรงพยาบาลค่ายสุรนารีพร้อมอนุรักษ์กำลังรบโรงพยาบาลค่ายสุรนารีอยู่กองทัพภาคที่สอง
ค่ะ
นครราชสีมาล่าสุดได้รับการตรวจประเมินเพื่อขึ้นทะเบียนเป็นหน่วยบริการรับการส่งต่อเฉพาะด้านการทำหัตถการรักษาโรคหลอดเลือดหัวใจผ่านสายสวนระดับที่สองในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติโดยมีรองศาสตราจารย์พลเอกชุมพลเปี่ยมสมบูรณ์ประธานคณะทำงานตรวจประเมินเป็นหัวหน้าคณะและก็มีพันเอกนิติวัฒน์นิวาสบุตรรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลค่ายสุรนารีเป็นผู้แทนในการต้อนรับคณะครับ
ก่อนหน้านี้นะคะได้ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการในการผลิตพยาบาลระหว่างมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีกับทางกองทัพบกค่ะโดยโรงพยาบาลค่ายสุรนารีก็มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะสร้างความร่วมมือในทางวิชาการผลิตพยาบาลส่งเสริมพัฒนาศักยภาพด้านวิชาการของพยาบาลแล้วก็เป็นความร่วมมืออย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบสอง มาแล้วค่ะ โดยพลตรีณรงค์ภักดีสุภผล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลค่ายสุรนารี เป็นผู้แทนกองทัพบก ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลง กับทางอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี รองศาสตราจารย์ดรอนันต์ทองระอาค่ะ ที่บริเวณห้องประชุมแก้วเจ้าจอมชั้นสองอาคารสุรนารี โรงพยาบาลค่ายสุรนารี นอกจากภารกิจในการอนุรักษ์กำลังรบก็คือการดูแลครอบครัวของข้าราชการทหารด้วย
ครับ
ผู้ที่เสียสละเพื่อปฏิบัติหน้าที่ให้เราได้อยู่ดีมีสุข โดยเฉพาะในเรื่องของกำลังตามพื้นที่แนวชายแดนนั่นเองค่ะ
เมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาได้เห็น คลิปวิดีโอที่เจ้าหน้าที่ฉุกเฉินโรงพยาบาลยะลานะครับสอนให้ญาติผู้ป่วยทำการกู้ชีพฉุกเฉินเป็นการสอนผ่านวิดีโอคอลทางโทรศัพท์เคลื่อนที่เนี่ยนะครับซึ่งเรื่องนี้ดรพิเชษฐ์หนองช้างเลขาธิการสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติหรือว่าสพช.ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีเหตุดังกล่าวว่าเกิดขึ้นที่โรงพยาบาลยะลา
ค่ะ ค่ะ
นะครับเจ้าหน้าที่ที่ปรากฏในคลิปก็เป็นเจ้าหน้าที่ในศูนย์รับแจ้งเหตุหนึ่งหกหกเก้าโรงพยาบาลยะลาโอ้ดีมากเลยนะคือทำให้ทันได้ช่วยชีวิตคนในนาทีวิกฤตแบบนั้น
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ครับ
เทคโนโลยีนี้ก็ถือว่าช่วยได้เป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ
ครับ
นอกจากนี้ค่ะคุณสุธีเทคโนโลยีวิดีโอคอลเนี่ยให้เห็นภาพผู้ป่วยขณะนั้นก็จะช่วยให้สามารถประเมินอาการได้ด้วย เรียกว่าเป็นการประเมินอาการจากทางไกลนะคะ
ครับ
ส่วนเรื่องการส่งลิงก์ข้อความนั้นบางคนอาจจะกังวลเรื่องมิจฉาชีพ
อืม
ซึ่งเรื่องนี้ต้องอธิบายว่าเหตุการณ์ที่มีคนโทรเข้ามา หนึ่งหกหกเก้า จากนั้นผู้แจ้งจะสามารถถือสายไว้ตลอดเวลา ก็มั่นใจว่าข้อความที่ส่งมานั้นเป็นข้อความจากเจ้าหน้าที่ หนึ่งหกหกเก้า สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติค่ะ
อืมเนี่ยใช้เทคโนโลยีให้ถูกที่ถูกเวลาก็ช่วยชีวิตคนได้นะครับ
ค่ะ
ไปดูเรื่องของการฝึกของกองทัพบกนะครับการจัดกำลังทางทหารเพื่อปฏิบัติภารกิจต่างๆก็มีตั้งแต่ระดับชุดปฏิบัติการหมู่ตอนหมวดเพื่อให้เหมาะสมกับภารกิจและการฝึกเพื่อปฏิบัติงานในระดับต่างๆนะครับให้กำลังแต่ละคนทราบหน้าที่ขั้นตอนการปฏิบัตินะครับซึ่งกำลังพลที่มีทักษะในการใช้อาวุธยุทโธปกรณ์ตามหน้าที่ที่มีความจำเป็นก็ทำให้ปฏิบัติภารกิจเรียบร้อยในสัปดาห์หน้านี้เนี่ยนะครับ กองพลทหารราบที่สี่มีการฝึกเพื่อเตรียมพร้อมการรับตรวจสอบเป็นหน่วยระดับกองทัพบกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยพลตรีไมตรีชูปรีชาผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สี่ได้ดำเนินการตรวจเยี่ยมการฝึกการเตรียมความพร้อมนะครับที่ค่ายวชิรปราการอำเภอเมืองจังหวัดตากครับ
ค่ะซึ่งกองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่สิบสี่นะคะก็ได้รับคัดเลือกให้เป็นตัวแทนของกองพลทหารราบที่สี่ในการเข้ารับการฝึกและก็ตรวจสอบระดับกองทัพบกซึ่งก็เพื่อพัฒนาศักยภาพของหน่วยและก็ยกระดับขีดความสามารถของกำลังพลไม่ว่าจะเป็นเรื่ององค์ความรู้เรื่องทักษะทางทหารในระดับหมวดปืนเล็กให้มีความพร้อมสูงสุดในการปฏิบัติภารกิจซึ่งท่านผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สี่ท่านก็ให้โอวาทสร้างขวัญกำลังใจให้กับกำลังพลด้วยตรวจเยี่ยมในเรื่องของความพร้อมรบการสาธิตทดสอบความชำนาญทางทหารราบต่างๆแล้วก็มอบสิ่งของบำรุงขวัญให้แก่กำลังพลด้วยค่ะ
มาดูคอกีฬาครับส่งกำลังใจไปเชียร์ทีมไทยแลนด์วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย สิบสี่ถึง สิบถึงสิบสี่ กรกฎาคมนี้
ค่ะ
นะครับก็ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว
ค่ะ
นะครับไปจนถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนี้เดินทางไปถึงสหรัฐอเมริกาเพื่อเตรียมทำศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า ที่เมืองอาร์ลิงตันรัฐเท็กซัสประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับมีโค้ชออสแล้วก็น้องๆที่เป็นวอลเลย์บอลหญิงเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
หรือพี่ๆพี่ๆก็มีนะบางคนอยู่ในทีมชาติไทยมานานเนี่ยนะครับส่งกำลังแรงใจไปให้ทุกคนเลยครับ
<laughs> ค่ะ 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 ด้านกัปตันเพียวใช่ไหมคะ คุณอัจฉริยาพรคงยศเนี่ยก็เผยว่าทุกคนเนี่ยปรับตัวได้ดีนะ
ครับ
แล้วก็วันที่มาถึงเนี่ยทีมแพทย์ก็พยายามฝืนไม่ให้นอนค่ะ เก็บแรงไว้
ครับอืม
เก็บแรงไว้นอนทีเดียวตอนกลางคืนค่ะ เพื่อปรับตัวค่ะ พอเช้ามาร่างกายก็จะได้กระปรี้กระเปร่าแล้วก็ปรับตัวได้ดีพร้อมสู้ศึกค่ะ
โค้ชออสบอกนะครับว่าตอนนี้ความพร้อมของทีมสภาพร่างกายนักกีฬาค่อนข้างดีไม่มีบาดเจ็บหรือเจ็บป่วยอะไรก็จะเดินตามแผนในการฝึกซ้อมของเราต่อไปอ่ะหวังว่าคงจะมีข่าวดีมาฝากนะครับสำหรับโปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์ที่สามระหว่างวันที่ สิบถึงสิบสี่ นี้เนี่ยนะครับตามเวลาของประเทศไทยทีมวอลเลย์บอลสาวไทยนะครับนัดแรกพบกับสหรัฐอเมริกาก็คือเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็นัดที่สองจะพบกับเยอรมนีเช้าวันที่สิบเอ็ดเนี่ยนะฮะก็คือวันนี้
ค่ะ
นะครับตั้งแต่ตีสี่แล้วก็นัดที่สามพบกับโดมินิกันช่วงเช้าวันที่สิบสองก็คือวันพรุ่งนี้เวลาตีสี่ครับแล้วก็เช้าวันที่สิบสี่กรกฎาคมพบกับแคนาดาเวลาตีสามครับ
ค่ะ เห็นว่ามีการจัดวิ่งอยู่หลายหน่วยงานเลยใช่ไหมคะคุณสุธี
ครับ ให้กำลังใจนักวิ่งนะอยากจะไปวิ่งที่ไหนก็ถ้าเบื้องต้นนี้ก็จะเป็นของเอ่อ
ค่ะ
หน่วยงานสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม
ค่ะ
เชิญชวนวิ่งก็เรียกว่า Defense Run สองพันยี่สิบห้า
ค่ะ
เดินวิ่งด้วยหัวที่เทิดทูนแสดงพลังความรักความสามัคคีและการเทิดทูนสถาบันหลักของชาตินะครับ
ค่ะ รวมถึงทางการทางองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกนะคะ
ครับ
ก็เชิญชวนร่วมวิ่งเสียเหงื่อเพื่อผู้เสียสละ ปีนี้จัดเป็นครั้งที่ห้าแล้วค่ะ วิ่งกันในวันอาทิตย์ ยี่สิบสี่ สิงหาคมที่บริเวณอนุสรณ์สถานแห่งชาติ จังหวัดปทุมธานี ใครที่ยังไม่สมัครก็ดูรายละเอียดหรือว่าสมัครได้เลยนะคะ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook ดับเบิลยู วี โอ Run for Hero สองพันยี่สิบห้า หรือที่เพจขององค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกทาง Facebook ค่ะ
รายได้ทั้งหมดก็นำไปสนับสนุนการจัดซื้อเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์ของโรงพยาบาลทหารผ่านศึกนะครับ อ่ะก็เป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้นำมาฝากทุกท่านทุกคนนะครับ
ค่ะ
ขอให้มีความสุขและอนุโมทนาทุกบุญของทุกท่านที่เดินทางไปทำบุญในช่วงวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาปีนี้เดินทางกลับสู่กรุงเทพมหานครด้วยความปลอดภัยทุกคนนี่คือกองทัพบกเพื่อประชาชนผมสุธีสุขสากล
ดิฉันวรรณภาสมัครสมานค่ะ
พร้อมด้วยทีมงานลาไปก่อนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์นิดนึง
นะ
หัวเลยตัดไปตัดมาตัดใจทิ้งด้วยหัวที่เทิดทูนหัวใจ
หนูพูดเหรอ่ะ
อาจารย์พูด
ไม่ไม่มีใจอ่ะ
ไม่มีใจ
ด้วยหัวที่เทิดทูนนะ
ใช่ใช่ใช่
<laughs> โธ่ อ้าวเราอ่านตามนี้เลยใช่ไหม
ใช่ใช่
ด้วยหัวที่เทิดทูน
หนูกั้นขำอยู่ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้พี่เอ็กซ์ออกว่าเดินวิ่งเพื่อแสดงพลังแห่งความรักหัวใจ
เออตัดออก อืม เออ ด้วยหัวเลยนะ
หัวอกหรือเปล่าหัวอกหัวใจ
<laughs> เออ หัวอกระทม สารส้มมาถึงที่นี่ เออเดี๋ยวไปบอกพี่เอ็กซ์หน่อยให้ตัด อืมเดินวิ่งด้วยหัว <laughs> เออ
<laughs> อาจารย์ไปบอกพี่เอกตอนช่วงท้ายๆแล้วนะ
โอเค
โอ้ย <laughs> คนเขียนคือตัดไปตัดมามันก็ตาลายวางยาซะแล้วคนอ่าน
<laughs> วางวางวางยาซะแล้ว เราก็ซื่อเหลือเกินนะเห็นแต่อย่างนี้นะซื่อนะ
<laughs> โอ้ยคุณผู้ฟัง
เออ
หัว
หัว
ตาหัวเนาะ
อืมหัว
<laughs> หัว
อยากหัว
อยากหัว
อยากหัวเด้
อยากหัวเลย
<laughs> นึกว่าชื่อโครงการเดินวิ่งด้วยหัวที่เธอต้อง <laughs> เออ
แฟนคลับแฟนคลับบอก
โอ้ยนอโอ้ยนอ
โอ้ยเนาะ
<laughs> ขอให้ได้ชนะมาฝากคนไทยขอบคุณพี่สวัสดิ์พี่นภาบุญลาภนะฮะ แล้วก็พี่มาลัยสุวรรณโชค พี่ศรีสวัสดิสารครับ
เอ๊ะตัดช่วงท้ายนิดนึงตอนช่วงวิ่งให้หน่อย
คุณยายเจแปน
ตัดคำว่าด้วยหัวที่จะตูนออกหน่อยหัวใจหัวใจ หนูฟังขำอยู่ที่อาจารย์เกียรติ
ขอบคุณนะครับเดี๋ยวทานข้าวกลางวันก่อนนะครับ
เมื่อกี้ที่
เดินทางไปไหนปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับ
ด้วยเอาด้วยด้วยด้วยหัวที่เธอตูนออกเอาเป็นเดินวิ่งเพื่อแสดง
ผิดพลาดได้เนาะ <laughs> ขอบคุณครับ
ใช่ใช่ใช่
หลับ